กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง DEVIL Racing อี พี ที่สองนะครับ เมื่อกี้ทุกๆคนก็น่าจะเห็นสภาพยางรถของผมแล้วนะครับ สภาพนี่เสื่อมมาก มันอยู่กับผมมาตั้งแต่ออกรถใหม่ๆฮะ อีกไม่กี่วันผมว่าจะเปลี่ยนยางฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ยี่ห้อไหนดี ตอนนี้มีในใจอยู่ประมาณ ห้า ยี่ห้อนะครับ และผมก็ไม่มีความรู้เรื่องยางซะด้วย ไม่รู้ว่ายางยี่ห้อไหนจะเหมาะสมกับรถของผมนะ นิสัยการขับรถของผมก็ชอบแบบบิดหมด หมดปอกอะไรประมาณนี้ฮะ เข้าโค้งแรงๆ หลังจากจบคลิปนี้แล้วให้ทุกคนช่วยกันคิดช่วยกันคอมเมนต์หน่อยครับว่าสมควรใช้ยางยี่ห้ออะไรดีนะฮะ แบบเอาแบบหนึบๆ ความเร็วก็ได้อะไรประมาณนี้ฮะ เคยมีคนแนะนำผมนะว่าให้ใส่ยางของ Pirelli ไปเลยนะฮะ แต่ราคามันจะสูงหน่อย ส่วนยี่ห้อที่สองนะคะ ยี่ห้อที่สองก็จะเป็นของ อ่า Michelin นะครับ สำหรับตัว Michelin เนี่ย เห็นเขาว่ากันว่า อ่า มันทนนะครับ มันทน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันยังไง ส่วนตัวที่สามนะครับ ของ Dunlop นะครับ Dunlop ได้ยินมาว่าเนื้อยางของ Dunlop เป็นเนื้อยางที่นุ่มนะครับ ส่วนยางยี่ห้อที่สี่นะครับ เป็นยางยี่ห้อของ Yokohama นะครับ ยางยี่ห้อนี้ผมไม่รู้เลยนะครับ ไม่มีข้อมูลไม่เคยใช้ไม่เคยเห็นเลยนะ ส่วนยี่ห้อสุดท้ายนะครับ เป็นยี่ห้อของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ยี่ห้อนี้เนี่ยเป็นที่นิยมเลยนะ ไอ อาร์ ซี ได้ข่าวมาว่าเป็นยางที่มีความ หนึบแล้วก็ทนนะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เรื่องยางก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากให้ผมใส่ยางยี่ห้ออะไรนะฮะ ลอง ลองคอมเมนต์กันมาดูนะ และที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ อ่า ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ